สวัสดีค่ะน้องเบส
นี่ค่ะ
น้องเบสเดินทางบ่อยมากช่วงนี้ ไม่ค่อยจะอยู่กับโดมเลยนะ
อุ้ยแม่เขาเขาเห็นแล้วเขาก็ด่าหนูสิ หนูเป็นรับไม่ลงวันหยุด
เออลงมาหยุดเอาไว้
เออ
ช่วงนี้เดินทางบ่อย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเดินทางไปไหนมาคะ
ไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ไปจีนมา
ไปจีนมา
แต่ว่าแม่อยากจะถามก่อนว่า จีนมันเป็นอะไรที่เข้ายากมากแล้วยิ่งโดยเฉพาะแผ่นดินใหญ่ เดี๋ยวก่อนก่อนไปได้ขอวีซ่าก่อนไหม
ไม่แต่ถ้าแต่ก่อนอ่ะ ขอวีต้องบอกวีซ่า
ใช่เอาเดี๋ยวนี้เข้าไปได้เลย
เดี๋ยวนี้เข้าได้เข้าได้เลย
แล้วไปลุ้นเอา
ฟรีวีซ่าใช่
ไม่แต่ว่ากระเทยอ่ะ ผมยาวในพาสปอร์ตเป็นมิสเตอร์ มันจะต้องเออาอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องติดต่อมอไหนเล่าซิว่าตั้งแต่บินไปแล้วก็บินกลับ แต่ยังไม่ยังไม่ต้องเอาแบบว่า ไปทำอะไรนะ เดี๋ยวไปทำอะไรจะเป็น
อ่าโอเค
อี พี ต่อไป
ไม่หนูจะเล่าให้ฟังก่อนว่าสองเดือนที่แล้วว่าหนูไปมาไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้
อ่า อ่า อ่า
หนูไปเซี่ยงไฮ้มา แล้วหนูอะต่อเครื่อง หนูไม่ได้บินตรงไปเซี่ยงไฮ้หนูบินไปเซินเจิ้น
อ่าฮะ เออ
ชีก็ชาร์จนะ
เออ
ก็เข้ามาชาร์จเลยสวนเห็นกระเทยยืนอยู่ ยังไม่ถึงล็อกที่ตมเลยชีเดินเข้ามาเลยว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่ามาเที่ยว
เออ ไม่เข้ามาชาร์จแต่ว่ายังไม่ได้จูงไปเข้าห้อง
ยังไม่ทำอะไรยัง
อ๋อ
ก็มาเข้ามาชาร์จทำอะไรด้วยนะโอเค พอถึงหน้าตมเสร็จปุ๊บชีก็ชีก็ไม่ถามอะไรมากเลยชีบอกว่าโอเค
เออ
เรามีใบเอกสาร
เออ
เรามาเที่ยวเราก็ไม่ได้กลัวไงบอกว่าขอดู
เอกสารหมายถึงเอกสารอะไร
หนูก็เตรียมไปตั๋วบิน ตั๋วบินบินกลับ
อ๋อที่พัก
โรงแรมแต่โรงแรมสำคัญนะแม่ โรงแรมคือปริ้นไปปุ๊บต้องมีเบอร์ เขาสามารถโทรหา ว่าเขาจอง
โทรถามว่าจริง
เขาจะเช็ค
จริงไหมใช่
ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใครเป็นจอง booking อะไรประมาณเนี้ย
เออ
แล้วก็หนูอะมีใบเอ่อดิสนีย์แลนด์
เออ
เขาก็เลยโอเคไม่อะไรพอพอตอนกลับก็คือไม่ได้เจอเพราะเราต่อเครื่องเหมือนกัน แต่รอบเนี้ย
ไม่ไม่รอบเมื่อกี้นี้คือผ่านเฉยๆไป
ไม่ไปเซินเจิ้น
ไปเซินเจิ้นแล้วอ่าได้ได้กี่วัน
แต่เข้าตมแล้ว
ได้กี่วันตอนนั้น
ก็ไปห้าวันไปเที่ยวห้าวัน
โอเคอ่ะ ต่อ
เสร็จแล้วปุ๊บ
ต่อรอบรอบนี้คือ
รอบนี้คือบินตรงเซี่ยงไฮ้เลย
อ่ะ เล่า
ก็คือบินไปปุ๊บชีก็มองหน้าก็ก็ก็ออกก่อนนั้นมองหน้าหนูอยู่ต่อแถวอยู่หนูก็เราทำเฉยๆแล้วก็บินปกติเนาะคิดว่าไม่มีอะไร
เออ เฉยๆแล้วต้องไม่กระตกกระตาก
ไม่ก็ตกกระตากแต่ใจกลัว
ใจเต้น
เพราะว่าเราไปทำงาน
ไปไปกับเพื่อนสองคน
ไปกับเพื่อนสองคน เพื่อนเราอยู่ที่นู่นอีกสองคน
จริงๆแล้วคือไปทำงาน
ไปทำงาน
แต่เราไม่ไม่บอกเขาบอกเขาไม่ได้
ไม่บอก
เพราะว่าจีนห้ามเข้าไปทำเออ
ใช่เสร็จแล้วปุ๊บหนูก็ไปต่อหนูก็หนูก็ไปยืนรอเขาก็เลยถามว่า
เออ ถึงคิวปุ๊บ อ่ะ
มาทำอะไรอะไรเงี้ยบอกว่า travel
พูดภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีน
ภาษาภาษาอังกฤษด้วยบางทีตอนแต่เดี๋ยวเดินพอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บชีก็มองหน้าก็
อ่ะ เออ
มาทำอะไรถามเนี้ยมากับใครถาม
เออ
how many people นี่บอกว่า
อ่า
two แล้วก็ชี้ไปที่น้อง
อ่า
บอกว่าเออ shirt black อะไรอย่างเงี้ยนี่บอกพอน้องใส่เสื้อสีดำนี่โอเคเออนางก็บอกโอเคมองปุ๊บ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 ไม่มีอะไร
เออ เออ
แต่น้องโดน
อ้าว น้องโดนให้ให้เข้าไปข้างใน
เออน้องโดน น้องเดินก่อนหนูก็
ห้องเย็น
ไม่ยังไม่เข้าเย็นนางก็รวบเลยสี่คน
อ่ะ รวบไปเลยโอ้
รวบเลยปุ๊บ แล้วนางก็ชี้
ใจเราก็ไม่ดีแล้ว
เออไอตมที่เราจะให้เราผ่านอ่ะ มันหันไปมองปุ๊บ
เออ
มันก็เอามาเพื่อนใช่ไหมอ่ะคุณไปด้วยกันเลย
วาย
ก็ไปด้วยกันเลย ไปไปเสร็จปุ๊บชีก็บอกว่ามาทำอะไร ชีเห็นกระเทยชีกระเทยจริงๆอะแล้วว่าเธอไม่โดนหรอกแต่จริงๆอะชีแบบพอเจอเธอแล้วมันจะมันจะเล่นไง
อ๋อเออ
เออเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็ถามหนูก็บอกว่าโอเคมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยคุณมีตั๋วดิสหนูบอกว่ามาเที่ยวดิสนีย์แลนด์หรอนี่บอกว่าไม่นี่มันดิสนีย์แลนด์อ้าวไม่ดิสนีย์แลนด์แล้วคุณมายังไงอะไรเงี้ยบอกว่าไม่เพื่อนฉันอยู่ที่บอกคู่เพื่อนคุณเป็นคนจีนหรอบอกไม่ใช่เพื่อนฉันเป็นคนมาเลเซียแล้วไปเจอกัน
เออ เออ เพื่อนเพื่อนเขาก็คือกระเทยเหมือนกัน
เป็นเป็นเกย์เป็นแฟนคู่เกย์ใช่ชีอยู่มาเลชีอยู่มาเลเซียแล้วชีมาเที่ยวชีก็มามาในบอกว่าแล้วแต่ชีพูดจีนได้
อ๋อเป็นเกย์อ๋อ เออ
แต่ไม่แต่ในโรงแรมไม่มีเบอร์เลยนะ
เออ
แล้วหนูก็อุ้ยทำไมดีวะ เลยโทรหาเพื่อนก็เลยว่าขอคุยกับเพื่อนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่เชื่อป่ะถ้าหนูถ้าเปิดโทรศัพท์ให้นางดูดูโดนเลย
เออ เออ ไม่ที่ที่หล่อนบอกว่าโทรหาเพื่อนนางได้บอกไปว่า รู้จักกับใครไหมอะไรอย่างนี้ไหมอ๋อ
ใช่แล้วนี่บอกว่าเดี๋ยวโทรหาเพื่อนคุยกับเพื่อนฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยได้
อ๋อ thank you โอเค
thank you
thank you เลิศ
เสร็จแล้วปุ๊บ หนูก็เลยหนูก็เลยบอกเขาเอ้ยหนูบอกว่าเดี๋ยวโทรคุยกับเพื่อนเพื่อนก็คือพ่นเลยภาษาจีนเขามากับฉันนู่นเป็นพูดภาษาจีนเดี๋ยวหนูไม่ได้รู้หรอกว่าไงจีนคุยชีบอกโอเคโอเคชีก็ปั๊มปึ้งเข้าไปแต่แล้วปุ๊บกลับมาน้องเสือกคนที่ไปด้วยน้องเสือกไปเออสัญญาเดี๋ยวค่อยว่าตรงนั้นกัน
<laughs> เออ เออ อ่าเดี๋ยวค่อยว่าตรงนั้นกัน
พอตอนกลับเสร็จปุ๊บ หนูก็จะผ่านแล้วค่ะ
ไม่ก็คือเข้าไปผ่านและง่ายๆทำไมทำไมมันผ่านง่ายงงไหม
ผ่านแล้วแล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวแต่ตอนขากลับคิดว่าไม่โดนอะไร เออเออเหมือนแบบพอโอเคเขาเรามีเพื่อนนะเรามากี่วันอะไรอย่างเงี้ยมันเขาก็ก็ให้ผ่านไม่ได้มีอะไร
เออเพื่อนหมายถึงเพื่อนคนจีนที่อยู่ที่อยู่อ๋อคนจีนภาษาจีนเขาพูดภาษาจีนเขาคุยกัน
เพื่อนคนจีนเออเสร็จแล้ว ใช่เขาพูดภาษาจีนใส่เลยว่าเออเนี่ยเพื่อนเพื่อนฉันเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนจอง
อ๋อ โอเค
booking นะอะไรอย่างเงี้ยเออเขา
อ๋อเออนางก็ปล่อยให้หล่อนเข้าไปเลย
เขาถามด้วยนะว่าใครจอง booking
เออ
เออหนูบอกเพื่อนจองให้ฉันทั้งหมดเลยฉันมาเที่ยว holiday ด้วยเรื่องเสร็จแล้วปุ๊บพอตอนขากลับก็คิดว่าไม่ไม่อะไรแม่
อ่า เออ
ขากลับก็คือกลับอ่ะแล้วก็เที่ยวเขาเข้าแล้วอ่ะ
เออ เออ
มองหน้าปึ้งปึ้ง
เออ
มันเรียกให้เข้าไปขาตมเลยอันนี้คือเข้าไปทางที่ว่าโดนเลยค่ะ
เอ้า เออ
แต่ยังไม่ได้เข้าห้องนะคือหน้าตมหน้าหน้าเข้าจากตมแล้วก็เข้าไปข้างในอีก
เออเออเออ เออ
นี่ก็อีซวยแล้วอีทำไงดีวะ
เออ
อีน้องเสือกทำตามมาด้วยแล้วก็คือแบบจะพูดยังไงอะคุณมาเที่ยวแล้วคุณไปทำตา
เออ เออเออ
คุณรู้จักได้ไงอะไรเงี้ยคือหนูก็หลงไปหมดเลยแล้วหนูก็เล่นโทรศัพท์สักหนึ่งนางนางพูดมันว่าโซจีโซจีแปลว่าโทรศัพท์ใช่ไหม
เออ เออ
โซจีอะไรเงี้ยนี่ก็อุ้ยพี่ดอกมันจะค้นไม่วะอะไรเงี้ยหนูก็แอปเลื่อนโทรศัพท์ TikTok เปิดเป็นดูนู่นดูนี่พอมันหันออกไปหนูรีบลบหมดเลยค่ะ
เออเออ แต่จริงคือลบเออ
ลบอะไรที่เป็นภาษาจีนหมดเลยลบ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 
หล่อนเร็วมากเลยนะลบด้วยความรวดเร็ว
เร็วมาก แล้วหนูก็บอกเพื่อนลบเลยลบเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีแล้วชีก็โอเคลบแป๊บนึงชีก็แบบว่าเออมาเที่ยวหรอมามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวเป็นไงสนุกไหมนู่นนี่นั่นชีก็เหมือนไม่อะไรชีก็เอออ่ะตอนแรกหนูคิดว่าโดนแล้ว
เออ เออ เออ
แล้วชีก็ปล่อย
เออ
เออแบบ
ประสบการณ์
คืออยากจะบอกว่าตอนนี้คือแบบมันฟรีวีซ่าก็จริง
เข้มงวดไหมช่วงนี้
เข้มงวด จริงๆไม่ควรที่
ฟรีวีซ่าก็จริงแต่ว่าเดินไปด้วยปะ
จริงๆไม่ควรเข้มงวดด้วย
เดินไปด้วย
จริงๆไม่ควรเข้มงวดด้วยฟรีวีซ่าไม่ชีกลัว
เออทำไมอ่ะ เออ
ชีกลัวว่าเราจะไปทำงานแม่การทำงานที่จีนคือไม่ได้นะคุณจะมีใบอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เลย
อ๋อ เออ หรอ
เออเขาจะให้คิดว่าทำงานคือเขาจะคิดว่าเราไปทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยและยิ่งเห็นเป็นกระเทยนะชายหญิงไม่ค่อยโดนหนูไม่เห็นโดนเลยเป็นกระเทยโดนนางชาร์จเลยค่ะ
เออ หรอ แสดงว่ากระเทยมันเคยไปบ่อย
เพราะ ไม่เพราะว่ารู้ปะเพราะว่าคนจีนอ่ะมันมันมันชอบกระเทยมันคิดว่ากระเทยไปมันก็แบบไปทำแบบนางแบบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อ
แต่ว่าอย่าเพิ่งพลาดนะคะพออี
เออเออเออ
พีนี้เสร็จปุ๊บขอ อี พี สองว่าไปทำอะไรเดี๋ยวอันเนี้ยคือช็อตเด็ด
อันนี้คือเด็ดมากโอเคค่ะ
เด็ดเลย
ขอบคุณมากค่ะ น้องเบส
จูบูจูบูยอชา
ยศชา